ขั้นตอนการตั้งค่าที่อยู่ใบกำกับภาษีนะคะ ให้เข้าไปที่ ตั้งค่าทั่วไป จากนั้น ไปที่หัวข้อที่อยู่ใบกำกับภาษีค่ะ แล้วคลิกที่เพิ่มที่อยู่จัดส่ง จากนั้นไปที่รูปค่ะ คลิกที่ช่องว่าง แล้วเลือกรูปภาพของโลโก้นะคะ เสร็จแล้วระบุชื่อของบริษัทค่ะ แล้วก็ระบุเลขผู้เสียภาษีค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ที่อยู่ค่ะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์ จากนั้นจะติ๊กเป็นค่าเริ่มต้นหรือไม่ติ๊กก็ได้นะคะ เสร็จแล้วให้ทำการกดบันทึกได้เลยค่ะ